เรื่องต่อไปนะครับจะมาพูดถึงเรื่องของเมนูพิเศษครับที่เราอาจจะเคยได้ยินเมนูที่มีชื่อว่า ไก่อบโอ่งบ้างหมูอบโอ่งบ้างแต่เมนูนี้ครับชื่อว่าเมนูปลาดุกอบโอ่ง โอ่งที่เห็นอยู่นี้นะครับทายถูกไหมครับว่าข้างในมีอะไร คำตอบก็คือปลาดุกนั่นเองครับปลาดุกอบโอ่งนะครับสีเหลืองหนังดูกรอบน่าทานที่เห็นอยู่นี้ครับเป็นของร้านครัวนายช่างราชาปลาดุกอบโอ่งราคาตัวละสี่สิบบาทนะครับขายอยู่ที่ร้านซ่อมรถถนนพหลโยธินหกสิบสองซอยย่อยระหว่างแยกสามสิบสองถึงสามสิบสามปทุมธานีครับที่เรียกว่าครัวนายช่างนะครับเพราะว่าเจ้าของร้านเป็นช่างซ่อมรถที่หารายได้เสริมในช่วงโควิดระบาดครับด้วยการทำปลาดุกอบโอ่งขายที่หน้าร้านซ่อมรถนั่นแหละครับแต่ว่าตอนนี้ขายดีมากนะครับผมอบโอ่งขายเป็นงานหลักไปแล้วครับ ปลาดุกอบโอ่งของช่างหยีโกอินเตอร์ไปยังอเมริกาแคนาดาเบลเยียมอังกฤษไต้หวันฮ่องกงเกาหลีสวิตเซอร์แลนด์และพม่า ครับวันนี้นะครับเราจะมาคุยกับช่างหยีหรือว่าคุณประยงกฤษสมัยหรือช่างหยีลำลูกกาวัยสี่สิบเจ็ดปีกันครับแนะนำตัวหน่อยครับช่างหยีเป็นช่างซ่อมอะไรมาก่อนครับ
เออผมทำช่างซ่อมรถจักรยานยนต์แล้วก็ทำซ่อมโรงกลึงทำซ่อมรถจักรยานยนต์แล้วก็ทำโรงกลึงไปด้วยอย่างที่เห็นทางด้านหลังนะครับน่าจะเป็นโรง
ครับอยากถามพี่หยีว่าปลาดุกอบโอ่งกับปลาดุกย่างเนี่ยมันต่างกันยังไงครับ
การอบเนี่ยมันก็คือการแบบทำให้มันแห้งทั่วตัวใช่ไหมครับทำให้มันแห้งทีนี้การไล่น้ำมันหรืออะไรมันออกดีกว่าปลาย่างปลาย่างมันได้แต่ผิวนอกการ burn ของตัวนั้นตัวปลาแต่ด้านในมันไม่สุกมันไม่แห้งการทำให้แบบเราเลือกอุณหภูมิได้ว่าเราจะต้องการให้มันแห้งแบบไหนสุกแบบไหนแบบกรอบเลยหรือแบบพอปานกลางอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้โหแล้วทำไมปลาดุกอบโอ่งถึงได้โกอินเตอร์ได้ครับ
ต่างชาติเขาเห็นเขาก็อยากจะนำสินค้าตัวนี้มันน่าจะส่งไปขายได้เพราะว่ามันอบมันแห้งมันคือน่าจะไปได้อะไรเงี้ยก็เริ่มมีสั่งเข้ามาแรกๆประเทศแรกๆก็คือเอ่อน่าจะเป็นเบลเยียมครับแรกๆเลยมาต่อมาก็เป็นพวกอเมริกาพวกอะไรอย่างเงี้ยสั่งหลายๆหลายประเทศสั่งเข้ามาครับ
ต้องบอกว่าปลาดุกอบโอ่งนะครับตอนนี้เนี่ยขายดีมาก วันละหนึ่งร้อยตัวจนถึงสามร้อยตัวนะครับต้องเปิดร้านทุกวันเพิ่มจากเดิมเนี่ยโอ่งที่มีอยู่ห้าใบตอนนี้เนี่ยกลายเป็นสิบห้าใบกันแล้วครับ และนอกจากปลาดุกอบโอ่งแล้วเนี่ยนะครับช่างหยีมีเมนูอื่นที่อบโอ่งอีกไหมครับ
และส่วนอบโอ่งก็มีหางหมูอบโอ่งมี สะโพกไก่มีซี่โครงไก่อบโอ่งอะไรเงี้ยแล้วก็มีสันคอหมูอบโอ่งก็หลายเมนูอยู่นะครับ
ครับผมสำหรับคนที่อยากจะสั่งเมนูนะครับปลาดุกอบโอ่งของครัวนายช่างเนี่ยก็สามารถติดต่อแล้วก็สอบถามข้อมูลได้ที่อยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับผม เมื่อพูดถึงปลานะครับวันนี้ขอฝากเอาไว้ว่าในน้ำมีปลาส่วนในตาของฉันมีแต่เธอ